สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าจะพามาเดินที่ปาร์คตรงนี้นะคะ ไกลจากบ้านป้าร่วม ทั้งไปทั้งกลับประมาณสี่กิโลกว่าๆนะคะ นี่เลย อยู่ตรง ตรงข้ามกับ คาสิโนนะคะ ท่าเรือ ป้าเห็นคนอยู่คนหนึ่งเขาเหมือนกับ เขาออกกำลังกายอยู่ แต่ป้าไม่แน่ใจ ป้าเลยกลัว ก็เลย อยากจะมาหลบอยู่ตรงนี้นะคะ ดู นกเป็ดน้ำทุกคน นกเป็ดน้ำ แล้วก็ฝูงหงส์ฝูงห่านนะคะ คนก็จะวิ่ง ป้าก็จะหลบคน ตรงนี้เป็นที่อยู่ของนกนะคะ เป็นที่อยู่ของนก ทั้งน้องเป็ดน้ำ ทั้งหงส์ ทั้งห่านนะคะ อยู่รวมกันตรงนี้ ที่เขาอนุรักษ์นะคะ ก็จะมี ผู้คนเดินทั้งน้องหมา ทั้งวิ่งนะคะ อยู่ริมน้ำ ตรงโน้นนี่ ป้ายังไม่เคยไปเนาะ มีร้านอาหารจีนนะคะ และมีร้านไอศครีม ช่วงหน้าร้อนนี่ เมื่อก่อนป้ามาประจำเลยนะคะ กับลุง แต่ ตอนนี้อากาศมันไม่น่า ทุกคนดูนก ดูนกเป็ดน้ำ เยอะมากนะคะ กำลังบินกันเลยนะคะ บินกันเลย แล้วก็เขาก็มาเกาะตรงนี้ค่ะ เกาะตรงนี้นะคะ นี่เลยวันนี้คนเยอะมากทุกคน คนออกมา ออกมาออกกำลังกายกันค่ะ นะ ป้าก็อยากให้ดูไม้เปลี่ยนสีนะคะ เนาะ พามาชม ไม้เปลี่ยนสีทุกคน แล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ คอยกวาดใบมันรวมกันนะคะ จริงๆแล้วป้าอยากจะถ่ายด้านโน้นมา แต่ป้าเห็นผู้ผู้ชายคนนั้นป้ากลัว <laughs> ป้าพาป้าขี้กลัวทุกคน ป้าผวาหมดแหละ นะคะ เพราะเรา เนาะ เราไม่ไว้ใจค่ะ ไว้ไม่ไม่ไม่รู้ แต่กฎหมายที่นี่เขาแรงนะคะ เขาไม่ให้ เขาไม่ให้พกมีดพกอะไรนะ เขาก็คงไม่ได้พกหรอกทุกคนนะเนี่ยผลไม้เนี่ยเข้ามาทำแยมนะคะ อ่า เนี่ยค่ะร่วงเต็มเลยทุกคน เขาชื่อ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูรูปก่อน เขาชื่อ โรซาซี โรซาซีนะคะ นี่เลยต้นเขามีคนเก็บทุกคนแต่มะเดื่อ มะเดื่อไม่เหลือแล้วนะคะ ร่วงเต็มเลยทุกคนดูสินะป้าเคยเก็บไปลูกหนึ่งป้าก็แค่อยากรู้อยากเห็นนะคะแต่ว่าเราก็ทำไม่เป็นทุกคนไม่มีเวลาด้วยนะคะเขามาทำแยมประมาณนั้นนะคะเนี่ยค่ะโรซาเซ่หล่นเต็มเลยทุกคนข้างบนก็ยังพอมีอยู่นะคะแต่ที่แน่ๆลูกลูกพัวลูกแพรมินิแพรป้าน่ะไม่เหลือแล้วค่ะเพราะว่าป้าไม่ได้มาเลยเนาะนะคะป้าไม่ได้มาเลยป้าป่วยนะป่วยไปนานเลยนะคะเพราะว่าป้าไม่อยากจะออกมาเจออากาศประมาณเดือนกว่าน่ะนะคะตอนนี้มาอีกทีหนึ่งมาดงมาเดือนะคะไม่เหลือเลยเออตอนแรกป้าคิดว่าไม่มีคนกินทุกคนแต่วันนั้นก็เห็นมุสลิมนะคะผู้ชายแก่ๆกับผู้หญิงแก่ๆเขาเดินมาสองคนนะคะคิดว่าเขาก็คงรู้แหละเนาะว่าเป็นเป็นแหล่งที่เขาจะต้องกินได้นะคะเขาคนที่นี่เขาไม่กินทุกคน คนที่นี่เขาไม่กินค่ะเขาก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะไม่สนใจปล่อยร่วงปล่อยหล่นเพราะว่าถ้าคนเก็บของพวกนี้กินเขาจะถือว่าเป็นคนจนหรือคิดอีกมุมหนึ่งเขาก็คงจะให้นกให้หนูให้แมงกินนะคะกระรอกกระแตกระต่ายเนาะตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าจะให้ดูออกมาเดินนะคะป้าไม่รู้ทุกคนป้าก็ไม่รู้จะพาไปไหนนะคะนี่ของเล่นน้องๆนะนี่เลยแต่ช่วงนี้ไม่มีไม่มีคนมาหรอกค่ะใครก็จะมาเอาทุกคนเจอหนังสด เจอหนังสดเขาสวีทกันป้าไม่รู้โดนหรือเปล่านี่เลยนะคะอันนี้คือปาร์คที่ใกล้ๆบ้านไม่ใช่ใกล้บ้านป้านะคะอันนี้เดินมาไกลอยู่นะคะแล้วก็จะมีต้นเกาลัดนะคะเกาลัดตรงนี้มันเป็นอ่ามันเป็นด่างค่ะมันเป็นด่างที่ป้าเคยถ่ายรูปแล้วมันไม่สมบูรณ์นะคะนี่ป้าจะให้ดูเออซุ้มต้นไม้ป้ามันร่วงหมดแล้วช่วงก่อนจะสวยนะคะช่วงนี้เขาเขาร่วงหมดแล้วทุกคนอย่างที่บอกว่าป้ามาไม่ได้ช่วงที่เขากำลังออกนะคะเลย ฝั่งโน้นจะเป็นชอมนะคะ มีฝูงเห็นฝูงฝูงเป็ดฝูงนกเป็ดน้ำนะคะ เต็มเลย ออกมาเดินค่ะ สำรวจเห็ดแต่มันไม่มีทุกคน วันนี้มันไม่มีเห็ดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย ให้กำลังใจป้าแมวนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ